อุ้ยพี่ทีทำไมกินเลอะตลอดเลยอะครับอืม
ไม่เป็นไร พี่เช็ดเองได้
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็ดให้
โอ้โหเขาหวานกันจังเลยเนาะคู่นี้
อื ม เลอะตลอดเลยนะ
เนาะ
อ่ะแคนดี้
อืม
โปรตีน อืม
อืม
กินเยอะๆนะครับ
โหยเหนือไม่บอกพี่ก็ป้อนให้ด้วยอะน่ารักจัง อืม
อร่อยปะ
อืม อืม
มังเป็นพิซซ่า
อ่า
โอ้ ชนแก้วไหมคะ มันก็มังค่ะ